โอ้ยบ่เห็นเลยนี่ ป๊าดนี่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งเฮ็ดแล้ว เออ ต้องตักตอนปลาให้เบิ่งได้นะ โอ้ยพี่น้องอีหลีป๊าดหัว มา ปลากดครับนี่จำได้ปลาที่ติดเบ็ดเฮา จำได้เลยนะครับ ฝีมือดีไอ้คอด มื้อเช้าผม ตื่นบ่ทัน
เขาเตี้ยงเสียบรถพวกเอา
เพิ่นพยายามเบ็ดครับแต่ว่าเมื่อคืนก็ สวยงามอยู่ครับ6 ทุ่มแล้วพี่น้อง ตัดต่อคลิปแล้วก็นอนตี 1กว่า อู้ ไม่แซ่บเลย
เอาคุณตู้ก็ใส่อีก
ผลงาน
เดี๋ยวมัน
ครับผม เตรียมตัวกันไปแล้วนะครับ
ใช่ล่ะ
อ่างว่างเลยนะบัดนี้